อะไรครับเนี่ย
แล้วยาแก้อ้วกอ่ะ
ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
โอ้อ้วกได้เลย
ยังไม่ทันได้พูดเปิดคลิปเลยเอาอีกกะแบบขี้เกียจไงบินบังคับเลย
เธอเธอ ถ้าเขาซื้อให้อ่ะ ตกใจกว่าปะ
เอาดิ
โอ้โห
เอาดิ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าชูชูชูอะไรวะสู่ช่อง SugusBuntawit นะครับผมโอเควันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปขับเครื่องบินครั้งแรก
ครับผม
ซึ่งผมอยู่กับน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์เนี่ยเขาขับเครื่องบินบังคับมาแล้วหลายเดือนละใช่ป่ะ
ใช่พี่
ปียัง
ก็เล่นเครื่องบินบังคับอะไรเงี้ยเกือบปีแล้วแหละ
ก็เดี๋ยวกูจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะก็เล่นเครื่องบินมาหลายปีละเป็นไงวันนี้จะพาไปขับเป็นครั้งแรก
ใช่ วันนี้จะพาพี่ไปลองไงพี่ไม่เคยพี่อยากใช่ไหมก็จะพาพี่ไปลอง
อ่า เผื่อว่าแบบ
บังคับเครื่องบิน
เปิดโลกใหม่
ใช่ประมาณนั้น
เกิดแบบ เบิกเนตรขึ้นมาแล้วถูกใจอาจจะเสียตังค์ซื้อเครื่องบินกลับมาเล่นเหมือนกันก็ได้
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะขับเครื่องบินแบบแบงค์ได้สำเร็จไหมครั้งแรกมันก็จะยากๆหน่อยนะ
ใช่พี่มันยากแน่นอน
แต่พอขับเป็นแล้วมันก็ขับเป็นเลยปะใช้เวลานานปะ
อืม เดี๋ยวพี่ก็รู้เองมันสนุก
มีคนแบบขับครั้งเดียวได้เลยปะครั้งแรก
ก็มีพี่
เฮ้ยเก่งเกินไป
ก็มีคนเก่งก็มีไม่เก่งก็มี
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันก่อนครับบ๊ายบาย
โอเคครับผมบ๊ายบาย
มึงหงิดมึงกูไม่นั่งรถเดียวกับมันอะ
อ๋อ ไม่นั่งว่ะ เลิกแสดงละครก่อน เลิกแสดงละครก่อนเขายังไม่มา
กัดอยู่ไหน
โอ้ยใจเย็น
ทำไม
ใจเย็น
เขาเราเลย
พี่กัดไม่อยู่ พี่กัดไม่อยู่ ทำเป็นรักกันดิทำเป็นรักกัน
พี่กัดอะ
เฮ้ยทำไมแล้วโอ้ยวุ่นวาย รำคาญ ไปไหนก็ไปไป
ไปเร็ว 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 โกหกเป็นไงบ้าง
ก็ธรรมดานะพอดีว่านักแสดงอ่ะคือต้องเจอนักแสดงที่แท้ทรู นี่คือรัชดาลัยที่แท้ทรู
มึงโกหกว่าไง มึงโกหกว่าไง
กูบอกว่าโอ้กูไม่อยากมาแล้วไม่อยากอะไรอีกแล้วไม่อยากทำอะไรนู่นนี่นั่นหมดอ่ะแกล้งทำเป็นทะเลาะสร้างเรื่องดราม่าแล้วโวยวายนี่เป็นไงสุกัสเขาพูดมาว่าอะไรนะ
อะไร อีส้มมันโรคจิต
ส้มนี่มันโรคจิตเนาะ <laughs> เป็นไงเราเจอนักแสดงยิ่งใหญ่กว่านั้น
เป็นไงล่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาลูกโป่ง
ไปเอาลูกโป่ง เพื่อที่ว่าเนาะจะไม่ไปไปถือไปถึงสนามบินแล้วเราก็จะแบบสนามบินที่เราจะขึ้นตรงนั้นอ่ะ
เออ
ก็ถือลูกโป่งคือ happy birthday เนาะอุ้ยสุกัสต้องแบบว่ามีความสุขแน่เลยอ่ะ
เราคือเราตอแหลกันสุดฤทธิ์มาก
มึงทุ่มทุนสร้างมากลางานมาเพื่อสิ่งนี้คิดดูแล้วกันโอ้โหไม่รักแค่ไหนอะคิดดูโอ้โหเอาเด
เออ เอาแค่ไหนอะเออ
ไม่รักแค่ไหนอะคิดดูลางานมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปเอาลูกโป่งก่อนนะ
เออรีบรีบก่อนรีบก่อนรีบขับก่อนเลยรีบเลย
เออ แล้วเราเรามาดูกันนะคะว่า
เป็นยังไง
มึงมึงบอกให้แบงค์ถ่ายตอนที่พี่กัส
เฮ้ยต้องโทรเลยปะต้องโทรเลยปะ
นั่งอยู่บนรถด้วย โทรโทรเลยโทรเลยโทรเลย
โทรเลยโทรเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราทะเลาะกันอยู่
มัน โทรเลยพี่กัสยังพี่กัสไม่ได้ยินตอนนี้พี่กัสอยู่ข้างบน
เออโอเคโอเคโอเค ฮัลหลี อยู่กับพี่กาเปล่าไม่ได้อยู่ใช่ไหม ไม่เอออยู่ข้างล่างใช่ไหม
บอกว่าให้ถ่ายแนวนอนนะ เป็นวิดีโออ่ะ
ถ่ายแนวนอนด้วยนะวิดีโออ่ะ
ถ่ายพี่กัสอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ย
เวลาแบบพี่กักอะ แอบแอแอบแออย่าอย่าให้พี่รู้พี่กักรู้ตัว
แบบส สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกว่า แล้วก็ทำเป็นแบบเบื่อไอ้ส้มมากเลยทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออสร้างสถานการณ์แล้วก็เนียนๆไปแบบทำไมเอาแต่ใจอ่ะทำไมต้องอยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
สร้างสถานการณ์เข้าไปใส่ไฟเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเลยชอบความยิ่งใหญ่
เออ มึงแล้วไอ้แล้วไอ้แบงค์จะถ่ายยังไงก็ถ่ายเขาก็รู้ดิวะ
ก็ต้องแอบแอต้องแอบแอหรือไม่ก็อัดเป็นเสียงมาก็ได้หรืออะไรแบบอัดถ่ายเป็นคลิปวิดีโออ่ะแบบแบบมืดๆแบบแบบวางไว้บนตักอ่ะแล้วก็เหมือนเป็นการคุยกันอ่ะเออเอออย่างนั้นอ่ะทำอย่างนั้นแล้วกันนะ
เออเออ แนวนอนน่ะ
แค่นี้นะ มาลูกโป่งค่ะแบบเร่งรีบ
อุ้ยหมดหรือเปล่า ส้มซื้อนี่มาปะเนี่ย
โอ้ยลืมว่ะ
ถามจริง
เออเอาลูกโป่งโอ้โหใหญ่เบลเลอร์เธอ
มึงต้องแวะเซเว่นอีก อีส้ม
ไม่มีเวลาซื้อตอนนั้นก็รีบมาตรงนี้เหมือนกัน
แล้วยาแก้อ้วกอ่ะ
ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
กูอ้วกแน่เลย กูอ้วกแน่
ขอ ขอให้สนุกนะจ๊ะ
กูไม่อยากขึ้นเลย กูอ้วกแน่เลย
รีบมากจ้ะตอนนี้นะคะเพราะว่าเราต้องทำเวลานะคะ
มาเลยมาเลย
ต้องรีบไปถึงก่อนนะคะ
มาเลย เอามาโทรศัพท์เลยโทรศัพท์มา ทุกคน
ลูกโป่งแตกก็เอาเฮดดีไปก่อนแล้วกันนะพี่กั๊กนะ
มันแตก รีบเกิน
เออแตกเลยจ้า
วิ่งมา แตกเลย ตัว บี ด้วย มึงต้องถือเฮดฝั่งนี้
อุ้ยไม่อยากถือสองอันอะกลัวแตกอะพี่พี่ให้พี่ว่าถืออันหนึ่งได้ไหมจอดตรงนั้นแหละให้พี่กั๊กลงตรงนั้นจอด
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
ไม่จอดจอดจอดตรงนั้นเลยแล้วให้พี่กั๊กพี่กั๊กวิ่งพี่กั๊กวิ่งเลย
วิ่งวิ่ง เห็นปะวะ
เอาไปเลยนะ
เออเออ เร็ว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 
นี่มันอะไรครับเนี่ย
เร็ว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 
ถามจริง
เออเร็วเร็ว
อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ย
อาการเป็นไงบ้างครับ
อะไรกันครับเนี่ย
โดนหลอกมาขึ้นฮอ
อะไรกันครับเนี่ย
บอกว่าจะพาไปดูเครื่องบินบังคับ
เซอร์ไพรส์ป่ะเซอร์ไพรส์ป่ะ
เซอร์ไพรส์ดิไหนบอกว่าจะพาไปขับฮอไง
อ๋อนี่
ไม่บอกว่าจะพามาเล่นฮอบังคับ
ไม่ตอนแรกนี่คนนี้ บอกว่าจะพาไป
เล่นเครื่องบินบังคับไปดูเครื่องบินบังคับ
เล่นเครื่องบินบังคับ
แขกเขาหมดเลย
คิดว่าจะถ่ายเครื่องบินบังคับ
เขาไม่ได้ยินหรอกได้ยินหรอ
ได้ยินปะ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
Happy birthday
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครป่ะชอบป่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
พี่บอสนะคะ เป็นผู้ร่วมกระบวนการเซอร์ไพรส์ซูกัสนะคะ และส้ม และแบงค์
ถ่ายให้หน่อย
โอ๊ยว่ายังไข่โอ้โห
ถ่ายให้หน่อย
มามานี่มานี่ลงมาถือกล้องนี่เดี๋ยวกูถ่ายให้
แล้วเอาไปใช้ปกคลิป
แป๊บ
นี่นะคะคนโดนเซอร์ไพรส์ อ่าถ่ายรูปวนกันไปจ้าอ่าคุณสุกัสเขาเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย โอ้โหผมเสยว่ะผมเสยผมเสยหน่อยนะพี่
เออแล้วพอเขาบินเดี๋ยวค่อยไปถ่ายนะ
เออผมเสยหน่อย
ถ่ายได้
ผมเสยหน่อยเสยหน่อย
ได้
ไอ้ยะไอ้ไอ้ชาติโคตรเท่เลยอ่ะโย
รู้สึกยังไงบ้างสุกัส
เป็นไงบ้างคะ
เอาจริงป่ะ
กับการขึ้นฮอ
ตกใจ
ตกใจโอ้มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอ่ะ
ตก ตกใจจริงเหรอ
เฮ้ยก็ตอนแรกบอกว่าจะทำคอนเทนต์แบบไปเล่นเครื่องบินบังคับ
เออ เครื่องบินเออ
พอยังไม่ทันได้พูดเปิดคลิปเลยเอาอย่างนี้
เออเออ
เธอ
กะขี้
เออ
เธอ
เกียจไง สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่กะว่าจะมาถ่ายที่ที่สนามบินบังคับเครื่องบิน
เออ
ถ้าเขาซื้อให้อ่ะตกใจกว่าปะ
บังคับเลย เอาดิ
โอ้โห
เอาดิ
สิบหกล้านหก
โอ้ล้านยี่สิบ
เอาดิ
หกสิบล้านต้องบอกก่อนนะคะว่าตัว
ล้านเนี่ย
บี แตกค่ะรีบเกิน
วางแผนนานไหมเนี่ย
นาน
แค่ไหน
ไม่นานไม่นานเท่าไหร่แหละแค่โทรมาหาคนนี้รู้เรื่องกริ้งเดียวปิดค่าใช้จ่าย
ไม่เลขคือเลขแรกอะเขาบอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรพี่กัสดีเอาแบบเวอร์
ใครเป็นต้นคิด
เขาอะคิดก่อนว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรดีแล้วคราวนี้อีส้มก็แบบความด้วยความเวอร์ของมันเขาบอกว่าส้มด้วยความเวอร์ของมึงกูขอถามหน่อย
อ่า ว่ามีอะไร
กูทำอะไรดีที่มันเวอร์พอมันพูดมาปุ๊บ นั่งหาเลยหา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 เธอชอบไหมอ่ะ
เออ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับตื่นเต้นมากเลยวันนี้
คารวะ
ดีใจมาก
เธอ
คารวะท่านจารย์ใหม่ก็
คารวะท่านอาจารย์
ไอ้ยาไอ้โย
ไอโยคืออะไรวะ
เธอไม่สงสัยบ้างเหรอว่าทำไมอยู่ๆอีแบงค์คือไอ้ที่มันทะเลาะกันอ่ะมัน fake ตั้งแต่ต้นเลยเว้ย
เหรอ
ที่เขานั่งขำอ่ะแบบ
ไม่รู้ไม่ได้
<laughs> เขานั่งขำ
โอ้ยเล่นใหญ่มากในรถ
ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเยอะ
เออรถเล่นใหญ่มากในรถ
ไม่คือมึงอ่ะบอกว่าบอกว่าอะไรนะบอกว่าส้มอ่ะเมนเป็นเมนต้อง
เออเป็นเมน
เออ
ซื้อผ้าอนามัยจะวนรถออกไปอีก
ใช่ ใช่
เออ
แล้วอยู่ๆก็เอ๊ะหรือว่าจะไม่ซื้อดีวะเข้าไปเลย
เธอไม่เธอไม่เก่งเธอไม่คิดบ้างเหรอว่าเอ้าในเมื่อมันก็ผ่านมาทางนี้มันไม่ลงไปซื้อเองอะ
บอกถึงแล้วไงบอกมาว่าถึงบอกว่าสองคนนี้ถึงกันแล้ว
กูเป็นคนขี้เกียจเขารู้อยู่แล้วเขาคงไม่แวะอะไรหรอก
ไม่แล้วแล้วไอ้ตอนที่มันทะเลาะกันเธอเชื่อด้วย
อืม
กูนั่งขำเธอรู้ปะเธอแก้ผ้าอยู่ไหมเขาถ่ายคลิปเธอแล้วเธอแก้ผ้าอยู่
เออแล้วบอกว่า เออ เออ
เธอนั่งแก้ผ้าอยู่อ่ะ
รอดไป
ไปไปไปหาอะไรกินกันเถอะไปตอนเนี้ย
โอ้ยโคตรโคตร
ไป
โธมันแตกอ่ะ
ได้หน่อย
ไหนเอาเอาไว้
โธมันแตกอ่ะ
โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย